สวัสดีค่ะ คุณแม่พาแชร์พาเข้าครัววันนี้จะทำเมนูอีกเมนูหนึ่งนะคะ นั่นก็คือผัดตับดอกหอมค่ะ ผัดตับดอกหอมของเรานะคะ ก็จะมีวัตถุดิบก็จะมีตับนะคะ แล้วก็จะมีหอม ดอกหอมนะคะ ก็จะมีเครื่องปรุงรสก็จะมีซีอิ๊วน้ำปลา น้ำตาล ซอสหอยนางรม เรามาล้างตับกันเลยค่ะ แม่มีเคล็ดลับดีๆที่จะบอกนะคะ ตับเราต้องล้างให้ ให้สะอาดก่อน ปรับกล้องนิดนึงนะคะ ตับของเรานะคะ เราแล่หั่นกระชิ้นพอคำแล้วนะคะ หั่นตามที่เราต้องการ เราก็มาล้างด้วยแป้งข้าวโพดค่ะ แป้งข้าวโพดหรือแป้งมันก็ได้นะคะ ประมาณสามช้อนชา นี่เราก็คลุก เราจะล้างอย่างนี้สองครั้งนะคะ โดยไม่ต้องใส่น้ำ คลุกมือเบาๆนะคะ เราจะล้างสองครั้ง นี่แม่ล้างไปแล้วหนึ่งครั้ง เหลืออีกหนึ่งครั้งนะคะ พอคลุกสักพักหนึ่งเราก็เติมน้ำนิดหน่อยค่ะ อ่า เพื่อให้น้ำเป็นตัวล่อให้เลือดที่อยู่ในตับเขาออกมาจนหมดนะคะ คลุกเบาๆนะคะ เมื่อเราได้แล้วเรามาทำการล้างเลยค่ะ ล้างจนกว่าน้ำจะใสนะคะ เมื่อน้ำใสแล้วล้างน้ำสุดท้ายก็คือเราเติมน้ำส้มสายชูลงไปนิดหน่อยค่ะ แล้วเราก็เติมน้ำ น้ำส้มสายชูก็จะช่วยล้างเมือกคาว แล้วก็ที่อยู่ในตัวเลือดนะคะ ให้ออกไปหมด แล้วก็จะได้ เลือดใสๆอย่างนี้นะคะ ไม่เหลือ เอ่อ เป็นเลือดเลย ตับใสๆอย่างนี้นะคะ ไม่เหลือเลือดเลย เราก็ใส่ แล้วเราก็มาใส่ ซอส ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนค่ะ แล้วก็น้ำมันงาค่ะ ประมาณ สองสาม หยด คลุกเคล้ากับตับนะคะ คลุกเคล้ากับตับให้ทั่ว ตัวนี้นะคะจะทำให้ตับของเรานุ่มเด้งนะคะ อ่า แล้วเราไปนำไปผัดเลยค่ะ ค่ะ กระทะตั้งไฟ เราใช้กระทะที่เราเจียวกระเทียมไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ใช้ได้เลย แล้วก็ใส่น้ำมันกระเทียมเจียวค่ะ ไม่ต้องเยอะประมาณสองช้อนโต๊ะ ใส่ตับที่เราหมักไว้ลงผัดเลยค่ะ จะสังเกตได้ว่าตับจะเป็นลักษณะที่นุ่มๆนะคะ จะดูไม่เหนียว แล้วเราก็ใส่ต้นหอมเลยค่ะ ขอโทษค่ะ ดอกหอมค่ะ ปรุงรส น้ำตาล หนึ่งช้อนชาครึ่งนะคะ เพราะในดอกหอมเขาจะหวาน มีความหวานอยู่แล้ว ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนค่ะ น้ำปลาครึ่งช้อนพอนะคะ เพราะเดี๋ยวเขาจะเค็ม เราไม่ต้องการให้เขาเค็มมาก ตอนนี้ผัก ตับกับผักของเราก็สุกแล้วนะคะ ดอกหอมก็สุกนะคะ เรามาชิมรสกันนะคะ รสชาติอร่อยมากค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ ใช้เวลานะไม่นานค่ะ แล้วแม่ก็จะเพิ่มแครอทด้วยนะคะ เพื่อให้ เพื่อเราจะได้สีสัน แล้วก็เพิ่มคุณค่าทางอาหารด้วยค่ะ แล้วก็โรยด้วยกระเทียมที่เราเจียวไว้นะคะ น่าทานไหมคะ ตับผัดดอกหอมค่ะ ลองไปทำทานดูนะคะ ถ้าชอบเทปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ ด้วยนะคะ ว่าครั้งต่อไปคุณแม่จะพาเข้าครัวทำอะไรเป็นเมนูง่ายๆ และจะมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมานำเสนอนะคะ เทปนี้ขอสวัสดีค่ะ